วิลลี่ หมาป่าตัวใหญ่ มีปัญหาใหญ่หลวง มันขี้เกียจมาก ทุกครั้งที่เพื่อนๆชวนไปล่าเนื้อ เขาจะแกล้งป่วย นอนหลับ หรือบอกว่า วันนี้อดอาหารดีกว่า วันหนึ่ง กิ่งไผ่ยักษ์ล้มใส่บ้านกระรอกน้อย นางกระรอกร้องขอความช่วยเหลือ สัตว์ป่าทุกตัวพยายามช่วย แต่กิ่งไผ่หนักเกินไป วิลลี่มาช่วยด้วย เพื่อนๆตะโกน อะ ฉันปวดหลัง วิลลี่กำลังจะแกล้งอีกครั้ง แต่เมื่อเห็นลูกกระรอกน้อยๆร้องไห้ หัวใจเขาอ่อนตัวลง วิลลี่วิ่งเข้าไป ใช้กำลังมหาศาลยกกิ่งไผ่ออก กระรอกทั้งครอบครัวปลอดภัย ขอบคุณมากค่ะ นางกระรอกกล่าว เธอแข็งแรงที่สุดในป่า วิลลี่ยิ้มกว้าง ตั้งแต่วันนั้นเขาไม่เคยปฏิเสธการช่วยเหลือใครอีก เพราะรู้ว่าการใช้พลังเพื่อคนอื่นทำให้รู้สึกดีกว่าการนอนเฉยๆมากเลย
สิ่งเล็กๆในโลกใบนี้ มีเรื่องราวดีๆ มากมาย แม้จะเล็กแค่ไหน ในใจยังยิ่งใหญ่พบกันใหม่ ในนิทานหน้าสวัสดีครับ